สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาว Forexfusion ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟประจำวันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนห้าเนาะ พฤษภาเนาะเดือนห้าพฤษภา สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ เผลอแป๊บๆนี้ก็ อะไรฮะ จะกลางปีแล้วนะครับ ใครที่ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ก็อย่าลืมนะฮะ พยายามโฟกัส ที่เป้าหมาย นะครับว่าปีนี้ท่านจะทำอะไรนะครับ อย่างน้อยเนี่ยให้มันสำเร็จสัก หนึ่งถึงสอง อย่างก็ยังดีครับ เนาะ โอเค ทีนี้มาดูกราฟกันนิดหนึ่ง นะครับ วันนี้ไปแบบรวดเร็วนะ ตัวทองคำนะครับเมื่อวานก็อธิบายไปแล้วพอสมควรนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ อธิบายเยอะนะครับ ทองคำเรายังโฟกัส หน้า sell อยู่นะครับ เนื่องจากว่าตัวราคาเนี่ยมันมีการ ทำ lower low เนาะ ซึ่งผมก็อธิบายว่าเราจะรอเล่นหน้า sell อย่างเดียว ก็คือรอเด้ง sell เนาะหรือไม่ก็ รอ buy ที่ แนวนี้ ซึ่งแน่นอนครับว่าการที่เราจะเล่นหน้า buy เนี่ยมัน อีกไกลอ่ะรู้สึกว่าหน้า sell จะได้เล่นเร็วกว่า แล้วก็หน้า sell ได้เปรียบกว่า นะครับอ่ะ วันนี้นะครับเรายังไม่ได้กรอบ ราคาด้านล่างนะ เนื่องจากว่าราคามันไม่สามารถที่จะเบรกแนวนี้ได้ นะครับ แต่คิดว่าวันนี้น่าจะน่าจะขึ้นนะ น่าจะเบรกขึ้นได้ ถ้าวันนี้มันเบรกขึ้นไปได้นะครับ เบรกขึ้นไปได้เราก็จะได้ ตัว swing low เนาะ ตัว swing low อ่า ได้กรอบราคาเกิดขึ้น พอเราได้กรอบราคาเสร็จแล้วนะครับ อ่า อันนี้คือสมมุติเนาะ เราก็จะแบ่งพรีเมียมและ discount นะครับ ถ้าเราจะ sell เราจะต้องมา sell ในโซนที่มันเป็นโซนพรีเมียมก็คือด้านบน โอเคไหม เออ ก็จะมีโซนรออยู่แล้วครับ ที่แนวเนี้ย กำลังดีนะครับ แนวที่หนึ่ง แล้วก็ แนวที่สอง มีทั้งหมดสองแนวฮะ เป็นแนวที่ เราจะรอเล่นหน้า sell ทีนี้ครับ ทีนี้ครับ เรามอง เขาเรียกว่าเราเอา harmonic มาช่วยด้วยดีกว่า นะครับ พยายามมองให้มันเป็นตัว W นะครับ ก็จะเห็นว่าอ่ะชุดนี้ก็พอจะเป็น W ได้ไหม ได้เนาะอ่ะ W ที่ผมหมายถึงคือขามันจะยืดหน่อยนะครับอ่ะเนี่ย แบบที่สองครับ มองภาพใหญ่หน่อย น่าจะเป็น W แบบนี้หรือเปล่า ตามทันไหมอ่าลองเช็คสัดส่วนของแพทของ pattern ดูครับ ชุดนี้ฮะ ถ้าเรากำหนด x ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ตรงนี้เป็น x นะ ตรงนี้เป็น x ถ้าเรากำหนดให้ตรงนี้เป็น x ถัดจาก x ให้เป็นอะไรครับ a ทันที ถัดจาก a ให้เป็น b ทันที x a b นะครับ c ต้องไม่หลุด a โอเค อันนี้ถูกต้อง b พัก แปดสิบแปดจุดหก d จบเมื่อไหร่ครับ พัก แปดสิบแปด d จบ จบเมื่อไหร่ครับ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด เป็น เป็นอะไร เป็น deep crab นั่นเอง แบบนี้นะครับ อ่า เป็น deep crab นั่นเอง อันนี้คือภาพที่หนึ่งนะครับจบบริเวณนี้นะครับ ซึ่งก็ใกล้เคียงกับแนวที่เราทำไว้นะครับ แล้วก็อีกมุมนึงนะครับ แนวเนี้ยเราสามารถมองเป็น pullback zone ได้ หรือแนวรับแนวต้านนั่นแหละ ถ้าพูดง่ายนะครับเนี่ย ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันมีมันมีเขาเรียกว่าลงมาชนแล้วก็เด้งขึ้นถูกไหมครับ ลงมาชนปุ๊บดีดตัวขึ้น ลงมาชน มีการชะลอตัวแล้วทิ้งตัวลงแล้วขึ้นมา test แล้วก็ทิ้งตัวลงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคือแนวรับแนวต้านหรือว่า pullback zone ก็ได้นะครับอันนี้คือ pattern ที่หนึ่งนะ ที่ถัดมาใน pattern ที่สองหรือมุมมองที่สองนะครับ ผมขยับ x ขึ้นมาที่ตำแหน่งนี้ x A B C ตรงนี้เป็น C อ่าลองเช็คดูครับ ลากจาก x มาหา A ครับ แล้วดูซิว่า B พักเท่าไหร่ ปรากฏว่า B พัก สามสิบแปดจุดสอง ครับ B พัก สามสิบแปด D จบเท่าไหร่ D จบเท่าไหร่ พัก สามสิบแปด D จบ แปดสิบแปดจุดหก เป็น pattern อะไรครับ เป็น pattern อะไรพัก สามสิบแปด ห้าสิบ จบ แปดสิบแปด เป็น pattern อะไรครับ bat นั่นเองนะครับ เดี๋ยวทำ พี อาร์ ซี แป๊บนึงเพราะฉะนั้น พี อาร์ ซี ของ bat นะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้อ่ะโอเค ตามทันไหม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ราคาทองคำหน้าหน้า sell ยังได้เปรียบอยู่นะครับ ยังไม่แนะนำให้ buy เนาะหน้า sell ได้เปรียบยังไม่แนะนำให้ buy ซึ่งจุดที่เราจะ sell นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณสัก สองศูนย์ศูนย์หก สองศูนย์หนึ่งสาม สองศูนย์สองศูนย์ โดยประมาณเนื่องจากว่าเป็น D point ของ Harmonic ทั้งสองภาพเลย ไม่ว่าจะเป็น Deep Cap หรือว่าตัวแบบตัวตัวแบบ pattern นั่นเองนะครับแล้วก็จะรอ sell นะครับ ราคาขึ้นมาชนโซนนะครับ ราคาขึ้นมาชนโซน มีการเสียทรงใน time frame ย่อยค่อยหาจังหวะนะครับ ในการ sell เนาะช่วงนี้ก็จะเงียบๆเหงาๆหน่อยสำหรับตัวทองคำเนื่องจากว่าราคามันไม่ไปไหนเนาะมัน sideway ออกข้างซะส่วนใหญ่ นะครับ แล้วก็ถ้าเราอ่านค่าจากตัว indicator ตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเพิ่ง peak แรกอ่ะ นั่นหมายความว่าน่าจะมีอีกสัก low หนึ่งเพื่อให้เกิด divergence แต่จะลงเลยไหมหรือจะ ขึ้นแบบนี้ อ่า แล้วค่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงแบบนี้ก็ได้ ให้มันจบ โอเคไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม หรือจะขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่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 ผิดแปลกนะ อาจจะไม่ขึ้นแค่นี้นะครับ อาจจะขึ้นมาที่โซนนี้ก็ได้นะครับ แล้วค่อย ลงต่อได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้ก็เป็น คิว เอ็ม นะ เนี่ยไหล่ซ้าย หัวราคาทำ lower low เห็นไหมฮะ มองเป็น คิว เอ็ม ก็ได้ นะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยผมเอาโซนนี้ก่อน นะครับ ถ้าแพ้โซนนี้ก็ค่อยมาพิจารณาด้านบน นะครับอ่ะที่ถัดมาเราไปดู ดี เอ็กซ์ วาย นิดนึงนะครับ ว่าทองคำเนี่ย จะไปในทิศทางไหนนะ ขอไล่ราคานิดนึง จริงๆการไล่ราคาเนี่ยมันอยู่ที่เรานะครับ เราจะเริ่มไล่ตั้งแต่ชุด time frame ไหนนะครับ อ่าแล้วก็เริ่มตั้งแต่ตรงไหนเนาะ เช่นถ้าผมเริ่มตั้งแต่ที่ตำแหน่งนี้นะครับผมก็จะไล่ลงมาเรื่อย โอเคเนี่ยราคามีการ เบรกทำ lower low แล้วก็มีการทำ high high ที่ ตำแหน่งนี้นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นกรอบราคาของ ดี เอ็กซ์ วาย ก็คือกรอบนี้ Swing High ยังไม่ได้ นะครับ ได้แต่ Swing Low เพราะฉะนั้น ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ตอนนี้ยังมองอะไรครับ มองหน้า buy เป็นหลัก คือพูดง่ายๆว่า ดี เอ็กซ์ วาย มีแนวโน้มที่จะแข็งค่าขึ้น นะครับ ถ้า ดี เอ็กซ์ วาย แข็งค่าขึ้น ส่งผลให้ราคาทองคำนั้นเป็นไงครับ ถ้า ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย เออ เนี่ย ดี เอ็กซ์ วาย ขึ้น ส่งผลให้ราคาทองคำนั้น อะไรครับ ต่ำลงนั่นเอง นั่นหมายความว่าทองคำตอนนี้อะไรฮะ หน้า sell ได้เปรียบ เนาะ หน้า sell ได้เปรียบ ทีนี้มาก็ถามว่าขึ้นไปได้อีกไกลแค่ไหนเนี่ย ไอ้ชุดที่กำลังขึ้นอยู่เนี่ย ก็ดูได้เขาเรียกว่าเราสามารถใช้ harmonic ในการหาเป้าก็ได้ หรือจะใช้พวก speed line ก็ได้ เช่น อย่างเงี้ยครับ ผมลากขึ้นมา อ่า เนี่ย ประมาณนี้ ก็แสดงว่าเขาเรียกเขาเรียกก็หมายความว่าราคาเนี่ย ชุดนี้หรือว่าเทรนชุดนี้แรงมันยังเหลืออยู่ มันต้องไปต่อได้อีกเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ ตัวเขาเรียกว่า low ที่มันจะเป็นตัววัดว่าชุดนี้มันจะพร้อมที่จะพักตัวลงแล้วเนี่ย หรือกลับตัวลงแล้วเนี่ย คือ low นี้ราคาต้องหลุด low นี้ให้ได้ เนี่ย ถ้าหลุดได้เมื่อไหร่ก็มีแนวโน้มสูงมากที่ มันจะ ทิ้งตัวลง นะครับ โอเคไหมถ้ายังหลุด low นี้ไม่ได้แล้วก็ยังไต่ตามเส้นนี้อยู่ก็ไปเรื่อยๆฮะ ไปเรื่อยๆอ่ะถัดมาเราลองใช้ Harmonic เป็นตัวหาเป้าหมายของไอชุดนี้ซิว่าจะขึ้นไปได้ถึงไหนตัว D ก็ Y เนี่ยนะครับ ผมกำหนดตำแหน่งนี้ให้มันเป็น x นะ ตรงนี้เป็น A นะครับ นะครับถัดจาก A ให้เป็น B ทันทีนะครับ B ต้องสูงที่สุดนะ B B พักเท่าไหร่ครับ B พักเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ R B R B ตรงนี้ B พักเท่าไหร่ครับ B พักเจ็ดแปดนะครับจบเท่าไหร่ครับ B พักเจ็ดแปดจบ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง เป็น Butterfly ถูกไหมครับแต่ดูทรงแล้วเนี่ยเหมือนอยากจะไปต่อแสดงว่าเราต้องขยับ x ขึ้นมาครับเอา x ที่ตำแหน่งนี้ นะครับ ถ้าเราเอา x ที่ตำแหน่งนี้ส่งผลให้ b พักเท่าไหร่ครับ b พักเท่าไหร่ เจ็ดสิบจุดเจ็ด ถ้าพัก เจ็ดสิบจุดเจ็ด ให้มองเป็น หกสิบเอ็ดจุดแปด หมายความว่าชุดนี้มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้น ไปจบในรูปแบบของตัว crab นั่นเองเพราะว่าพัก เจ็ดสิบจุดเจ็ด ไงพัก เจ็ดสิบจุดเจ็ด ให้มองเป็น หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ pattern อะไรที่พัก หกสิบเอ็ดจุดแปด หมายถึงว่าตัว B มันอะหรือว่า ถ้า B พัก หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยเป็น pattern อะไรได้บ้างนะครับหรือจบตรงไหนได้บ้างตัว D เนี่ยอันดับแรกถ้าพัก หกสิบเอ็ดจุดแปด เนาะ เป้าแรกที่พักได้คือพัก เจ็ดแปด แปดแปด ถ้า เจ็ดแปดแปด พักไม่ได้ก็พักอีกทีที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เลยเพราะฉะนั้นตัว D กับ Y มีแนวโน้มที่จะขึ้นมาที่บริเวณนี้ครับประมาณ หนึ่งศูนย์สี่จุดหกศูนย์ศูนย์ โดย ประมาณ นะครับอ่ะทีนี้เราก็หา พี อาร์ ซี สวยๆให้หน่อย เป็น crab เนาะโอเค พี อาร์ ซี ชุดนี้ก็อยู่ประมาณนี้ เฮ้ย อ่า อ่าแล้วก็ใช้พวกฟิบงฟิโบช่วยนิดนึง อะไรวะเนี่ย ฟิบงฟิโบช่วยนิดนึง หาการซ้อนทับของแนวฟิโบครับอ่าก็โอเค ประมาณนี้ อืม โอเค อ่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูโซนก่อนนะ อืมก็โอเคนะครับโซนนี้ เนี่ย นะครับอ่าลองเช็ค volume profile นิดนึง เป็นไง อ้าว อ๋อ มันเช็คไม่ได้ volume profile เช็คตัว ดี เอ็กซ์ วาย ไม่ได้นะครับ โอเค นะ สรุปแล้วนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยมีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อเรื่อยๆนะครับ เป้าของเขาเนี่ยนะครับ หรือเป้าในการขึ้นก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งศูนย์สี่จุดหนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งศูนย์สี่จุดหกสามหนึ่ง นะครับ ดี เอ็กซ์ วาย มีแนวโน้มที่จะแข็งค่าขึ้นต่อ นั่นส่งผลให้ราคาทองคำนั้นอะไรฮะ หน้า sell ได้เปรียบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะเล่นหน้า sell เป็นหลักนะครับ เพราะว่าหน้า sell มันถือได้นานกว่านะครับ ถ้าเราดูในระดับ แปด ชั่วโมงก็เพิ่งจะเห็น peak ครั้งแรกนะครับ peak ครั้งแรกแสดงว่ามันต้องมีการทำอีกหนึ่ง high เกิดขึ้นนะครับ เพื่อให้เกิดภาวะ divergence นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ โอเค ไปดูคริปโต currency บ้างครับ อ่ะ ดู บี ที ซี บ้าง ในส่วนของตัว บี ที ซี นะครับยังคงใช้แผนเดิมครับ เราจะรอ sell ที่แนวราคาประมาณ สองเก้าสามหนึ่งหนึ่ง สองเก้าเจ็ดสองเก้า เอ้ย สองเก้าเจ็ดเก้าสอง สองแนวนี้แหละนะครับ ตามภาพเลย เนื่องจากว่าเป็น D point ของ Harmonic แล้วก็หน้า sell ยังได้เปรียบอยู่นะครับ ถัดมา อี ที เอช ล่ะ ก็เหมือนเดิมครับ แผนเดิมของเมื่อวานเลยนะครับ รอ sell ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของ เอ็กซ์ อาร์ พี ตัวนี้เราถือ Run Order ขึ้นมานะครับ ก็ลุ้นเป้าที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ดศูนย์สี่ นะ ค่อยๆ trailing stop ตามไปเรื่อยนะครับ ไม่เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าราคามีการทำ high high เนาะ เราก็เลยถ้ามันทำ high high จริงต้องมี new high เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถือต่อไป งงไหม เราไล่ราคามาแล้วอ่ะ มันเป็น up trend ใช่ไหมครับ ถ้ามันเป็น up trend จริง มันต้องมี new high เกิดขึ้น แต่เราไม่ได้เอาขนาดนั้น เราเอาแค่นี้พอนะครับ play safe นะครับ อ่ะ ถือต่อไปสำหรับตัว เอ็กซ์ อาร์ พี อ่ะ ทีนี้เดี๋ยววนกลับไปตัวคู่เงินนิดนึงครับ อัปเดตนิดนึง อ่า ในส่วนของ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับ ราคาก็ลงมาแตะโซนเราแล้วเรียบร้อยนะครับ เราจะรอให้ราคา break high นี้ให้ได้นะครับ ถ้าราคา break high นี้ได้เมื่อไหร่นะ เด้งกลับมาหา เอ่อ ย่อกลับมาหาจังหวะในการ buy นะครับสำหรับตัว เอ ยู ดี ยู เอส ดี ถัดมาในส่วนของ อี ยู เป็นไงบ้าง อ่า อันนี้ข้ามก่อนนะครับ ยังไม่มีอะไรน่าสนใจ จี ยู ก็เดี๋ยวดูก่อนนะอ่า จี ยู มีการทำลายกรอบลงไปเนาะ ทำใหม่ครับ ปึ๊บ ราคาขึ้นมา โอเค แบ่งพรีเมียมและ discount ครับสำหรับตัว จี ยู แนวที่น่าสนใจสำหรับผมวันนี้ครับ คือแนวนี้นะชวนแนวนี้เลยนะครับ เราจะรอให้ราคาวิ่งขึ้นมาชนโซนนะครับ มีการเสียทรงใน time frame ย่อยค่อยหาจังหวะ sell นะครับ ถัดมาในส่วนของ ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะครับ รอแนวนี้นะรอแนวนี้ รอต่อไป ในส่วนของ ยู ฟังนะครับ ราคามีการเบรกนะครับทำ high high แนวนี้ของผมได้ละ เพราะฉะนั้นเราจะรอ buy นะครับ เดี๋ยวดูหาแนวก่อน แนวหรอ แนวที่น่าสนใจ อ่ะ แนวนี้ เราจะรอให้ตัวราคาเนี่ยนะครับ ลงมาแตะที่โซนนี้อีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็รอฟอร์ม ค่อยหาจังหวะในการ buy นะสำหรับตัวยูฟัง อืม หมดแล้วนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ใครที่สนใจนะครับ บทวิเคราะห์ประจำวันก็สมัครเข้ามาได้นะครับ โดยซับผ่าน YouTube หรือว่าโอนเข้าบัญชีก็ได้ ส่วนใครที่สนใจคอร์สเรียน ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท forexfusion trading ดอท คอม นะครับ ก็สมัครตามนั้นได้เลยเนาะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ